ครับผมเรามาอยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับ ไปแบบว่องไวเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท Twitter ว่างหนึ่งนะครับ ของก็มีประมาณนี้เลยครับ เซตชุดเซตนี้นะครับ แล้วน้ำแข็งเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกชุดโครงกระดูกบันนี่สาวนี่นะครับ อ่ะ ของก็ตามราคาครับ เซตเข้าชุดก็มีนี่นะ กับอันนี้นะ ก็โอเคนะครับ พันหกเองนะครับ ใครถูกใจนะครับ ไอ ดี เล็กๆ มาหมวกค่อนข้างมีพอสมควรนะ ใครถูกใจ หนึ่งพันหกร้อย บาท มาเอาไปเลยครับ Twitter ว่างหนึ่งนะครับ รับประกันความปลอดภัยนะ เครื่องประดับก็มีอ่ะ ไปแบบไวๆนิดนึง ก็คนถูกใจก็ อ่ะ เนี่ย มี มีมิราโดเปิดหลังคา อันนี้ มอเตอร์ไซค์ปืนอื่นๆตามนี้นะครับ ก็ตัวละครมีอยู่นะ อ่ะ เนี่ย ตัวละครมีอยู่ อ่ะ ฉายามีเทพจุติกับสุดยอดครูฝึก ก็ตามนี้ครับ พันหกครับ ก็หลักๆก็ตามนี้เลยชุดเซต ชุดเซตหมีเนี่ย ก็พวกนี้นะ อ่ะ ชุด Fighting Monkey ก็พอได้ครับ ได้น้ำแข็งครับ ใครที่หาอยู่นะครับ พันหก มาจัดไปเลยครับ สวัสดีครับ